ทุกอย่างในชีวิตเป็นกลางทั้งหมด แต่ตัวที่มันแปลความหมายอะก็คือจิตเรานั่นแหละ จิตเราเวอร์ชั่นที่ยังไม่ได้ถูก train ให้มาช่วยเราให้ประสบความสำเร็จให้ชีวิตดี มันจะแปลความด้านลบ ในคำพูดที่เขาพูดมาเนี่ย บางครั้งเขาไม่ได้มีความหมายอะไรในด้านลบนะ จากตัวผู้พูดเขาไม่ได้คิดแบบนั้น แต่เป็นเพราะว่าจิตของคุณ มันพาคุณ ไปสู่ความคิดลบ คุณเลยแปลคำพูดนั้นน่ะ เป็นเรื่องลบ พอคุณแปลความพูดนั้นเป็นเรื่องลบ คุณก็เลยมองว่าคนนี้ไม่โอเค คนนี้ไม่ดีพูดจาไม่ดี แล้วคุณก็เดือด แล้วคุณก็โกรธ เป็นเพราะว่าจิตมันแปลความ จริงๆ สิ่งที่เขาพูดมันก็แค่เป็นกลาง ถ้าเรารู้จักการ train จิตของเรา ให้มันมาช่วยงานเราในการทำให้ชีวิตเราเนี่ยไปสู่ความสำเร็จ ไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวย เราจะได้ประโยชน์จากจิตค่ะ แต่ณตอนนี้ที่คุณเป็นปัญหาอยู่เนี่ย คุณเครียด คุณเหนื่อย คุณหมดพลัง คุณไม่มีความสุข เป็นเพราะว่าจิตของคุณไม่ได้ถูก train จิตของคุณไม่ได้รับการฝึกฝน ให้ มาช่วยคุณ ตอนนี้มันเลยทำงานตามธรรมชาติ ตามเวอร์ชั่นดั้งเดิม เวอร์ชั่นเริ่มต้น มันเลยทำให้คุณว้าวุ่นมาก เพราะว่ามันชอบคิดลบ พอคุณไม่ train มันน่ะ คุณไม่ train มันเนี่ย เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าคุณไม่รู้ คุณคิดไปว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในตอนนี้ในชีวิตฉันเนี่ย มันคือเรื่องจริงของฉัน แต่จริงๆมันไม่ใช่ มันคือเรื่องที่จิตของคุณแต่งขึ้นมา แล้วคุณไปเชื่อมันเอง จิตแต่งเรื่องขึ้นมาได้ยังไง จิตแต่งเรื่องขึ้นมาตามข้อมูลที่มันอยู่ในจิตของมันน่ะ เนี่ยค่ะ จิตเปรียบเสมือนกับตู้เก็บข้อมูล เวลามันแต่งเรื่องมันก็เอาข้อมูลที่อยู่ในตู้นั่นแหละออกมาแต่ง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 ใครมีข้อมูลที่มันเป็นข้อมูลที่ดี เป็นข้อมูลที่ทำให้ชีวิตดีขึ้น เวลาแต่งเรื่องโอเคเรื่องก็จะดีหน่อย คนพวกนี้ก็จะมีความสุข แต่ใครที่จิตไม่ได้ถูกการเทรนเลย ไม่ได้ถูกการฝึกฝนเลย แล้วก็ชอบรับข้อมูลที่มันเป็นลบ เช่น ชอบดูข่าวร้ายๆ ชอบฟังเพลงเศร้า ชอบฟังเพลงอกหัก ชอบฟังเรื่องซุบซิบนินทา ชอบอยากรู้เรื่องชาวบ้านว่าคนนั้นชีวิตมันแย่ขนาดไหน เรื่องอะไรแย่ๆ ชอบไปเสพไปฟังเรื่องพวกนี้ ข้อมูลที่เข้ามาแล้วเก็บอยู่ในตู้ข้อมูลอันนี้หรือเก็บอยู่ในจิตอันนี้ จึงเป็นข้อมูลที่มันเป็นข้อมูลที่มันเป็นเรื่องลบๆๆทั้งนั้น เวลาที่จิตจะแต่งเรื่องราวมันก็ไม่ได้มีข้อมูลดีๆเลย มันมีแต่ข้อมูลลบๆที่ถูกเก็บไว้จากใครจากคุณนั่นแหละ เก็บไว้อยู่ในนั้นมีแต่ข้อมูลที่เป็นลบๆอ่ะ เวลามันแต่งเรื่องมันก็ไม่รู้อันดีอยู่ตรงไหนหาไม่เจอ มันก็เลยเอาไอ้ลบๆมาแต่งเป็นเรื่องเป็นราว แล้วคุณก็เชื่อมันอีกต่างหาก เพราะว่าคุณใช้ชีวิตอยู่ในจิต จิตของคุณควบคุมคุณเลย 100% คุณใช้ชีวิตอยู่นั้นไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวเลยว่าทั้งหมดนี้มันไม่ใช่ความจริง จิตฉันแต่งเรื่องขึ้นมา แล้วคุณก็หลงงมงวยอยู่ในนั้น สิ่งที่คุณจะรู้เนี่ย เวลาตอนนี้คุณอาจจะฟังครูแล้วอาจจะไม่ได้เข้าใจ 100% แต่สิ่งที่คุณจะรู้สึกเลย หรือสิ่งที่คุณจะเห็นเลยคือผลลัพธ์ คุณจะรู้สึกว่าทำไมชีวิตฉันมันแย่อย่างนี้ ทำไมฉันไม่ค่อยสดใสสมองฉันไม่ปลอดโปร่งทำไมฉันเครียดจัง นี่คือสิ่งที่คุณจะรู้ ก่อนที่คุณจะเข้าใจและเปลี่ยนตัวเองนะ เพราะครูนี่เมื่อก่อนครูนี่ก็ไม่รู้ ครูนี่รู้แค่ว่าครูนี่เครียด รู้แค่ว่าทำไมเหนื่อยจังทำไมหมดพลังแบบนี้ทำไมไม่มีความสุขเลยรู้แค่นี้ค่ะ รู้ตอนที่มันแปลเปลี่ยนมาเป็นผลลัพธ์ในชีวิตแล้วรู้แค่ตรงนั้น แล้วด้วยความที่ครูอยากออกจากความเครียดความที่ครูอยากมีความสุขความที่ครูอยากจะทำให้ชีวิตของครูเนี่ยมันดีขึ้นครูเลยเริ่มศึกษาว่าทำยังไงวะ ที่ฉันน่ะจะมีชีวิตในเวอร์ชันที่ดีที่สุดได้ ใครอยากเข้าใจลึกๆในเรื่องของความสุขนะคะเนี่ยเราออกจากความเครียดแล้วทำไงให้เรามีความสุขไปอ่านต่อนะในหนังสือเล่มนี้นะคะชื่อว่าหนังสือคู่มือความสุขราคาเต็มนะคะอยู่ที่เล่มละ990 บาทวันนี้ให้ราคาพิเศษที่650 บาทนะคะมีทั้งเป็นรูปเล่มแบบนี้จัดส่งได้เลยทันทีทั่วประเทศไทยส่งฟรีนะคะหรือจะรับเป็นแบบอีบุ๊กก็ได้นะคะราคาเท่ากัน650 บาทหรือว่าใครที่ไม่ชอบอ่านหนังสือชอบฟังก็สั่งซื้อเป็นหนังสือเสียงแทนก็ได้นะคะหนังสือเสียงฟังใน Facebook กลุ่มปิดนะคะฟังได้ไม่จำกัดครั้งไม่มีวันหมดอายุคุณขับรถไปทำงานหรือคุณอยู่บ้านคุณเปิดฟังได้เลยราคาเต็ม 2,500 บาทวันนี้ให้ราคาพิเศษที่ 1,500 บาทนะคะสำหรับหนังสือเสียงและถ้าใครอยากจะได้แบบแพ็คคู่นะคะทั้งหนังสือเล่มแล้วก็ทั้งหนังสือเสียงรับราคาพิเศษไปเลยที่ 1,999 บาทนะคะเลือกเอาหนึ่งอย่างหนังสือเล่มหรืออีบุ๊กก็ได้คู่กันกับหนังสือเสียง 1,999 บาทถ้าหากว่าคุณสนใจนะคะให้คุณทักไปหาทีมงานได้เลยนะคะใน inbox page ครูฮันนี่ หรือทักไปได้ที่ LINE @kruhoney ค่ะ